หวัดดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ลงทงคือเก่าพี่น้อง แล้วให้แล้วหน้าแล้วก็ยังบ่แล้วปานใด คือ ต้องสูบปลาพี่น้อง มีสาจักหน่วยก็ไล่สูบพี่น้อง สาหน่วยนี่กอบัวหลายหลายพี่น้องเนาะ อ่อนซ้อน มันมักน้ำเลิกเนาะ สาบัวแดง สูบแห้งแล้วพี่น้องสูบแต่เมื่อคืน หนาวว่าสั่นผู้เพิ่นมานอนสูบ เบิ่งพี่น้อง กำลังหาบัวมากินกับ ส้มตำ มาคอยไล่หลายพี่น้อง แต่ว่าปลา ปลา บ่ค่อยมีปานใด พอได้ปิ้งกินเนาะพี่น้องเนาะ เขาเศร้าเขาเศร้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ปลากระหลายสิบตัวโอ้ยเสียตุกของสาบ
นี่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 
ปลาหลายอยู่
ปลาหลายอยู่พันหาเนาะ
หลายเจ้าของแม่นหลายคน
นี่จ้านี่นี่นี่ปลาตะเพียนปิ้งนี่ ปลาจากสะ มานอนส้มทงซื้อดอกพี่น้องเอ้ย หนาวหนาวกับมาส้มทงตัวเนาะ อาหารพี่น้อง
เขาป่า
กินข้าวปลาข้าวดอย เจ้ากำลังมาถมที ที่ขังกันพี่น้องบ่เงียบเหงาดอกบัดนี้ทุ่งหน้ากับคนก็ออกมาอยู่เต็มแล้วบัด เป็นตาอยู่ว่าพี่น้องเป็นตาอยู่ว่าพุ่นนะทุ่งหน้าทุ่งให้ก็ได้ ผู้มักสันโดดก็อยู่ได้ มาเด้อกินข้าวบัดนี้พี่น้องมาเด้อ อ้วนไปเจ้ามาอยู่ก่อนพี่น้องอยู่หน้า สบายดีอากาศบริสุทธิ์สดชื่น มาหาปลูกผักปลูกมีเนาะพี่น้องนี่ข้างหน้านี่มีหวยเด้พี่น้องนี่ เนี่ยมีหวยมีน้ำเมดปีเนี่ยมาปลูก ผัก ปลูกข้าวโพด ให้ดูว่า ดูว่าเจ้าพญาพัด ดูว่า นี่ข้านแล้ว ร้านกินข้ามไงแท้มารุ่นหมู มาเด้อพี่น้อง
อร่อย
เอาได้มาแล้วพี่น้องจ๋า
อร่อย
สายบัวกับส้มตำมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ข้าวทงกินข้าวทง
น้ำเจ้าดีบ่เห็น
อ้าวมักตำย่านก็มีเด้อพี่น้องนี่ใครอยากมาเด้อมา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  เขียวดีกินได้ อากาศขมุกขมัวเด้อพี่น้องมื้อนี้หนาวก็หนาว
ลวงเลย
มามามา มาเด้อมาเด้อ
ทิมเส้นนี้ได้โซดากลางหัวอีหยังทิมเส้นนี้ไว้ให้มาเลย
อื
ต้องเฮ็ดแบบนี้นะยาย
ม
ฮะ
ก็จะหาปลาได้
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ต้องเอาออกแบบนี้เขาจะหาปลาได้
แมน พุ่นพุ่นคือกันแล้วผลมึงสิได้กบอยู่เลยลิเบีย
เขาจะ ไปเรื่อยละ
อืม
ก็สั่งเขาจะเอาเกี้ยวมเราไว้บ่
มาเลยกินข้าวอ่ะมาเด้อ
กูเมื่อยแล้ว
โอ้พี่น้องแซ่บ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 
แม่เมื่อยมาสอง
กินไปกินมา
สองงานแล้ว ท่านบ่จับบ่คั่วบ่บ่ายซอยแม่
แซ่บไรกินข้าวทงเนี่ยโอ้
ได้ ได้สองพันสิขายดอกเขาเลยว่า
แซ่บขนาดเลย
ตัดเครื่อง
อ่ะกินไปกินมากอิ่มแล้วพี่น้องมาเนี่ยโอ้ยอิ่มแล้วอิ่มแล้วกินข้าวทงมือเนี่ย
ตัดเครื่องแล้ว เปิดสวิตช์สตาร์ทเครื่อง จะเปิดนะ
เบิ้ง หาปูหาปลาแล้วบัด เอา พาชม พาชมทงพี่น้อง พาไปชมหมองเพิ่นถมที่ อ่าเพิ่นถมที่อยู่หันพี่น้องเดี๋ยวพาชมพาชมจ้ะ ว่าเป็นอย่างเพิ่นคือยังอยากมาอยู่ทงเนาะพี่น้อง น่ะตรงนั้นเป็นถนนพี่น้องถนนมาหน้ายายจิ๋วหน้ายายจิ๋วอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นก็เป็นหน้าตรงนี้ก็เป็นหน้าคนละฝั่งพี่น้อง อันนี้หน้า เขาแม่กับหน้าน้องหน้าเอื้อย จ้ะคนละฝั่งฝากถนน อากาศดีดีได้พี่น้อง โอ้มีผู้ใดมาอยู่พี่น้องโอ้ยมานอนเลี้ยงไก่คือสิดีนี่ เลี้ยงไก่ปลูกผักพี่น้องห้วยก็มี อืมพม่าก็บ่มีผู้เฝ้าบ้านพี่น้องเอ้ย อ่ะมาเบิ่งเข้าเจ้า เข้าเจ้าเป็นหยังคืออยากมาอยู่ทง นี่พี่น้อง เข้าเจ้า เข้าเจ้ามาซื้อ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 กับเจ้าของหน้าอีกคนนึง ไร่หนึ่งนี่พี่น้องเบิ่งดูพี่น้อง มันอยู่ใกล้ห้วยเนาะเขาเจ้าเลยถมสูงๆเห็นบ่เขาเจ้าถมยังบ่แล้วพี่น้อง อ่าไร่หนึ่งมันก็สิถมกันประมาณ ห้วย เป็น หมดขี้ดินเป็นอีกจัก แสนห้าพอแล้วเพิ่นถมอันเก่าไว้ห้าหมื่นเนาะ เออซื้อซื้อสาม ซื้อสามถมอีกสอง พุ่นน่ะว่ามันสามเม็ดพุ่นละพี่น้อง แต่ว่าทีงามงามพี่น้อง ข้างหน้าติดห้วยไหม อ่ายุทงยุทธาเขาจะเฮ็ดหยังก็ได้ไหมพี่น้อง ดีกว่าซื้อ แออัดกันในหมู่บ้านอยู่เด้พี่น้องขยายกันมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเสาไฟก็มีดึงมาเนาะ อืม ดึงมาพี่น้องดึงมา นี่ให้เขียวมาอยู่ฟังนี่แล้ว นี่ค่ะ เนี่ยพี่น้อง ที่เขาเจ้า เจ้าสิมาถมต่อ สวยสวยพี่น้อง สวยมาก ต้องถมสูงสูงพี่น้องเวลา อ่าปีนั่นปีซี่ซี่เนาะ น้ายายจิ๋วกับน้ำท่วม อ่าเขื่อนห้วยหลวง อ่ามันแตกเนาะพี่น้อง เออน้ำมันต้องไหลมาน้ำห้วยเนาะน้ำห้วยสาขาเนี่ย เดินทางมาไกลก็ยังเฮ็ดให้หน้าเฮาท่วมเนาะ ลอยคอพุ่นพี่น้อง จังว่าเขาเจ้าถม ถมอัน ถมสูงเนาะ อ่าอันนี้ฟังนี่ฟังหน้าเขาแม่นี่พี่น้อง อืมมันเป็นตรงนั้นเป้งน้ำออกเขาก็ใส่ตรงหันปลาไหลพี่น้อง ปลาไหลพอได้กินอยู่ นี่มันติดห้วยไหมพี่น้อง เขาท่าไรพี่น้องนี่นี่นี่ข้างหน้าติดห้วยนี่พี่น้อง ถ้าเป็นคนจีนนี่มักเถอะเด้ ข้างหน้ามีน้ำข้างหลังติดภูเขาจังสิโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง น้ำนี่บ่ขาดตลอดปีน้ำห้วยนี่ เพาะปลูกได้ เห็นบ่พี่น้องถ้าใครมีโอกาสซื้อ ที่ซื้อทางนี่ออกมาซื้อนอกทงพี่น้องเพราะว่าทงเฮาสมัยนี้ก็ บ่แม่นทงแบบ กันดารเด้พี่น้อง คือการไฟฟ้านี่ก็มาฮอดเห็นบ่เขาเจ้าก็ต่อสายไฟมา อ่ะบ้านที่เขาเจ้ามาอยู่ก่อนมาอยู่หน้าคือกันพี่น้องเขาเจ้ามาอยู่หน้าคือกัน เขาเจ้าว่ามันสว่างสว่าง สว่างสวัย นี่ ทางก็เกตออกอันนี้เป็นทางทางน้ำคู่ห้วยเนาะพี่น้อง นี่ เขาเจ้าซื้อกันกะ สามแสนบ่ อ่ะนี่ข่าวเนาะพูดนะ แต่ว่าถมให้ต้องถมสูงจักหน่อย พื้นฐานมันเขาก็ต้องถมสูงแหละพี่น้อง ยามน้ำท่วมมันก็ลำบากเนาะ เบิ่งเขาเจ้าเจ้าของนาเขาเพิ่นเลี้ยงควายเนาะ เลี้ยงควายเลี้ยงวัวก็ได้นี่พี่น้อง เบิ่ง ที่เยอะแยะเลย ยายจิ๋วยืนอยู่นี่ก็เป็นเย็นๆเลยพี่น้องอากาศดีอากาศดีพี่น้อง เงียบพร้อม มีไฟมีน้ำก็โอเคพี่น้อง แต่ว่าน้ำนี่ น้ำนี่ยังบ่สะดวกแต่ว่าอาจเพิ่นอาจจะเจาะเอาเนาะพี่น้องเนาะ พอมีไฟแค่นั้นพี่น้อง เพียบพร้อม มักอยู่พี่น้องมักอยู่แบบนี้ หน้ายายจิ๋วก็สิเฒ่าพุ่นละติจังค่อยสิ ได้มาอยู่เนาะพี่น้อง เฒ่าพุ่นละตอนนี้ก็ หาเงินให้ลูกใช้ก่อนพี่น้อง เออยังต้องดูแล ครอบครัวอยู่เนาะพี่น้อง อ่า อันนี้ปล่องระบายน้ำพี่น้องปล่องระบายน้ำสำหรับออกออกออกห้วยเนาะข้ามคูไปจังซี่นะพี่น้อง ถ้าขยันนี่ก็เวลาน้ำ น้ำเวลาน้ำเขาเขาหลากเนาะก็จะมาใส่หม้องแถวนี้พี่น้องพอได้กินปลาตะเพียนอยู่เด้ เดี๋ยวพายางกับพื้นไปสาเนาะค่ะเนาะ อ่ะพี่น้องจะขนหยังมาเนี่ยเนาะมาสาปลาสูบปลาก็ได้
นะ สิแหงเอาเด้คือบ่ไปใส่เบิ่งตัวปลาดู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปอยู่ อันนั้นอีกสาหน่วยหนึ่งพี่น้องขายให้ข้าเจ้าหัน สาหน่วยนั้นสีหลายพี่น้อง ปลาซิวปลาซิวปลาซิวพี่น้องปลาซิวไหลออกจาก เครื่องสูบ ขาหน่วยนี่บ่ปันได้พี่น้องมันตื้นมันตื้นมันตื้น พอได้กิน มันตื้น โอ้ยอ่อนซ่อนกอบัวเนาะพี่น้องมึงดู อ่อนซ่อนคัก มดซาก็มีแต่กอบัวแดง พี่น้องสวยงาม มาแล้วพี่น้องรถถมหิน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะถมถมถมค่ะถมสร้างเมืองพี่น้องสร้างเมือง อยู่ทงอยู่ทาเลี้ยงไก่ปลูกผัก ถือขิ้งมันยังพี่น้องเอ้ยอากาศก็ดี ใช้ชีวิตไปมันนอกเข้า
เท่าใดเนี่ย ไม่ถ้าแม่เขาอยากซื้อนี่ไหม
เอ้ยพี่น้องพูดนะเพิ่นถมบึมบั่มบึมบั่มพี่น้องเอ้ย เอา
นิดเดียวได้มาไว้เนาะเงินก็ได้
ออกมาอยู่
ที่ดินตัวนี้ ดินแล้วก็เอาหินเลยเนาะ เขาเจ้ามาใส่หินสีเปียกๆจักหน่อยแน่นดีเลยเลย
อัน กี่ดินเงินวันเนี่ยนี่ซ้อ
เอาวันนี้แม่ข่อยแล้วเริ่มลงเก็บแล้วพี่น้องข่อยบ่ลงนอกข่อยหนาว ลงบ่ได้พี่น้องตีนเย็น เราหาเก็บบักหอยแล้วบัดนี้
ไปอัน
อ่ะเก็บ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  เก็บปลาก่อนพี่น้อง
มันมีกุ้งหรือปีกไก่เนาะยายอู้ปีกไก่กุ้งเจ้าตัว กี้กินอยู่นี่สิบอ่อนกี้กินอยู่นี่หกตัว